เชื่อว่าหลายคนเมื่อคืนไม่ได้นอนนะฮะล่าสุดอัปเดตตอน6โมงเช้าครับยอดแท็กในทวิตเตอร์เกี่ยวกับโซโลของน้องเนี่ยยังพุ่งสูงถึง1.5ล้านอยู่เลย ต้อนรับการประกาศวันมาโซโลของเธอในวันที่10กันยายนเวลา11นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะฮะหรือว่าถ้าเกาหลีบ้านเขาเนี่ยก็บ่ายโมงความจริงอะ่ะน้องเขาก็เคยมาสปอยก่อนหน้านี้แล้วนะใน IG ของเธออ่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะข้างล่างเขาเขียนว่า what is my name หรือว่าฉันชื่ออะไร แหมบวิงตอนนั้นก็ยังไม่สวมวิญญาณโคนันเต็มที่นะฮะน้องเขาชื่อลาริสาไงครับต้องฝึกทักษะนักสื่อเพิ่มสำหรับสื่อต่างชาติเนี่ยตื่นเต้นขนาดไหนดูด้วยสายตาท่านผู้ชมเลยฮะแต่มีสื่อหนึ่งที่เรียกได้ว่าตื่นเต้นเป็นพิเศษถ้าใครอ่านข้อความนี้แล้วเป็นผู้ชายส่งมานะเชื่อว่าคุณสาวๆทั้งหลายเนี่ยพรุ่งนี้แต่งเลยมาดูข้อความที่เขาพูดถึงโซโลของน้องลิซ่ากันครับโซโลของน้องลิซ่าเนี่ยมันไม่ใช่อัลบั้มทั่วไปเท่านั้นนะมันเป็นการปฏิวัติวัฒนธรรม เป็นออกซิเจนที่ต้องใช้หายใจเป็นวิถีชีวิตเป็นเหตุผลที่ยังหายใจอยู่เป็นการหนีพ้นจากโลกที่โหดร้ายเป็นศินลปะ เป็นของขวัญชิ้นแรกที่ต้องเปิดในวันคริสต์มาสเป็นอ้อมกอดแห่งความรักเป็นทุกๆอย่างที่คุณต้องการและมากกว่านั้นโอ้โหลองนึกดูครับคุณสาวๆถ้าเกิดมีผู้ชายสักคนหนึ่งส่งข้อความมาให้คุณแบบนี้จะเป็นยังไงฮะเชื่อว่าพรุ่งนี้เจอกันที่เคตเลยละ่ะไปจดทะเบียนสมรสเลยแล้วกันหวานจนมดขึ้นจอผมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสื่อ MTV นี่ก็เป็นสื่อยักษ์ใหญ่อีกอันนึงนะที่มีอิทธิพลอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ งานประกาศรางวัลของเขาแต่ละอย่างนี่คือสุดจริงครับท่านผู้ชมไม่ดังจริงไม่ได้คําชมแบบนี้จากเขานะสิ่งหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันก็คือเรื่องผ้าของน้องลิซ่าที่น้องลิซ่าใส่เนี่ยชุดสีแดงอันนี้มีคนออกมาบอกเพิ่มเติมครว่าความจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ผ้าลายไทยนะมันเป็นผ้าสไตล์ฮิปฮอปที่นักร้องชาติตะวันตกเขาชอบกัน ฝั่งอเมริกาเขาชอบกันเขาเรียกว่าผ้าบาดาน่านะฮะแม่อ่านแล้วนึกถึงกล้วยเลยนะเอาช่วยแก้ให้ด้วยสิครับอันนั้นมันบานดาน่านะท่านผู้ชมเล่นเองตบมุกเองอยู่คนเดียวมันเศร้าๆไงไม่รู้สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะผ้าอะไรก็ตามนะ แต่คนที่เหมือนจะถูกหวยไปเต็มๆเนี่ยน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในช้อปปีนั่นเองนะท่านผู้ชมตอนนี้เรียกได้ว่ายอดสั่งสินค้ากระจายมากครับสั่งกระจายเลยนะท่านผู้ชมทุกร้านขายดีหมดเห็นมีแฟนคลับบอกว่าบางร้านเนี่ยขายตอนแรกไม่กี่ชิ้นตอนนี้กลายเป็นว่าขายเป็นพันชิ้นเลยก็ว่าได้เห็นบางคนสั่งเป็น10ชิ้นเลยนะน่าจะไปแจกพวกพ้องแฟนคลับน้องลิซ่าทั้งหลายนั่นเองสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าขายดีไม่แพ้กันก็คือเปียปลอมผมปลอมนั่นเองนะท่านผู้ชม ไอเราก็ไม่เคยรู้นะว่ามีมาก่อนเข้าไปนั่งรูดดูก็ถึงก็อึ้งเลยว่าแบบเฮ้ยสีมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอก็ยังไงใครที่สนใจก็รีบไปซื้อนะฮะน่าจะใกล้ขายหมดแล้วแหละโซเอาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเจ้าแม่โซเอาที่แท้จริงเรียกได้ว่าเหมือนทานนอสเลยนะฮะดีดนิ้วทีเดียวหายหมดครับสินค้าจากทางสินค้าก่อนจากกันไปเนี่ยเรามีเรื่องราประทับใจจากทางบ้านมาฝากด้วยนะท่านผู้ชม จากคนที่เคยเจอน้องลิซ่าแบล็กพิงจริงๆครับคือเป็นผู้ติดตามช่องเราเนี่ยแหละที่มาเมนใน YouTube เขาบอกว่าเขาทํางานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะแล้วน้องกับทีมงานเนี่ยเคยมาพักพร้อมกับจองห้องนวดด้วยแต่ปรากฏว่าด้วยการที่ต้องถ่ายทํางานเนี่ยทีมงานก็เลยมาช้าทีเนี้ยก็เหมือนจะมีพนักง,งานบางคนอะ่ะไม่ค่อยพอใจบ่นเป็นภาษาไทยใส่ทีมงานว่าเรื่องมากมาสายนะฮะสุดท้ายครับน้องลิซ่าที่ฟังภาษาไทยออกเนี่ยเดินเข้ามาหาพี่ๆที่บ่นนะพนักง,งานที่บน่นแล้วก็แล้วก็กล่าวขอโทษที่มา ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ความผิดน้องเลยพอน้องเขาก็ต้องถ่ายทํางานนั่นเองซึ่งทางแฟนคลับน้องที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกเพิ่มเติมได้ว่าน้องเนี่ยไม่ถือตัวเลยถ่อมตนมากๆ ขอโทษท,ทางที่ตัวเองไม่ได้ผิดแล้วก็บอกว่าจะคอยสนับสนุนน้องตลอดไปอ่าก็ขอบคุณข้อความนี้มากๆนะครับสำหรับคุณยิงยิงสไตล์โอ้โหอ่านแล้วประทับใจจริงๆฮะถือว่าพี่คนนี้เขาก็โชคดีมากนะที่ได้เจอน้องลิซ่าตัวจริงๆตัวเป็นๆเลยละแล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความหนึ่งนะฮะทางแฟนคลับต่างประเทศเนี่ยเขามาคอมเมนต์เหมือนกันเขาบอกว่าเตือนแฟนคลับทั้งหลายอย่าป,ประมาทนะคือมีแอนตี้เนี่ยเหมือนจะเตรียมตัวรวมตัวกันเพื่อมากดดิสไลค์ในวิดีโอโซโล่ของน้องยังไปชวนแอนตี้ของด้อมอื่นๆเนี่ย ช่วยกดดิสไลค์อีกด้วยซึ่งความจริงเขาก็ระบุชื่อมานะแต่อันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นข้อกล่าวหามากกว่าว่าเป็นของด้อมไหนอะไรยังไงความจริงแล้วแอนตี้ก็คือแอนตี้นั่นแหละท่านผู้ชมน่าจะตั้งใจอ้างชื่อคนอื่นเพื่อมาทำรลายน้องมากกว่าแล้วเขาก็ชักชวนแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยให้ช่วยไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์สนับสนุนน้องด้วยในวันจริงนะวันที่10กันยายนเวลา11นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนั่นเองครับ